ชั้นค่ะก็เป็นลิปเนื้อเวลเวทค่ะก็คือเซนชุ่มพาวเดอร์แมทตัวนี้คือจึ้งมากใช่อยากให้ทุกคนตาม สเปรย์มิสค่ะที่เป็นของเซรั่มนะคะเซรั่มมิสแล้วก็แอรี่บัตนะคะเป็นแป้งเบอร์ลูหุมขนอันนี้คืออยากป้ายยาสุดๆเพราะว่าหน้าร้อนเนาะเราจะมีปัญหาลูมขนแต่ว่าของเทราเนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์เป็นแป้งสีข,ขาวใช่มันเป็นฟิลแบบพาวเมอร์ Palmer, เนื้อแป้งทาปุ๊บคือเบอร์หุมขนแล้วก็อกใสมากๆก,ก็คือไปดันหน้าหฮานได้ไม่มีแดนหน้าหฮานได้จะน,นิดลองมาแล้วบรรยากาศจาก DM เอ็มโซน้าหฮาน เลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มากเพราะว่าหน้า,หน,าหน้าห้านะ่ะเจนไม่เคยไปแล้วนั่นคือการไปครั้งแรกน้องๆพนักงานน่ะหลอกไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปคอนเสิร์ตนะอยากแบบไปทํากิจกรรมกับพี่เจอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะมาแบบคอนเสิร์ตแบบหมอลำแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคุ้ยฟิลหมอลรำแบบมันขนาดนี้เลยเหรอด้วยแบบสายตาเราคือมองแดนเซอร์แล้วก็ขนนกอะ่ะแล้วก็แบบแสงสีอะไรเงี้ยคือมันประทับใจจริงชอบก็เต้นตามสุดฤทธิ์เลยค่ะ ยังอยู่เลยหน้าเนี่ยแล้วเราสนใจหน้าห้าเป็นแบบนเชียลเาะเป็นเอ่อความรู้สึกแบบใหม่ค่ะเพราะเราไม่เคยแบบได้แบบได้ไปหน้าห้านหรือว่าไปดูหมอลำจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยากไปอีกอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วบอกว่าเขาสนุกขนาดไหนบอกเราเคเคยเห็นค่ะเคยเคยเห็นพี่ๆแบบพี่ๆเคยส่งมาแบบไปกาอะไรเงี้ยเจนิดแล้วก็เห็นพวกพี่เขาว่าตีลังกาว่า ไรอย่างเงี้ยเต้นแบบสุดๆเจนก็งงว่าเอ๊ะทำไมท่านแบบรนนได้ยังไงใช่ไปสุดเบอร์นั้นได้ยังไงเราก็ไม่คิดเนาะแต่เราก็เกือบไปถึงตรงนั้นเหมือนกันใช่ตอนเราไปก็อึ้งเหมือนกันค่ะเราถึงจุดไหนเราไปถึงจุดตรงไหนยังไม่ทันตีลังกาค่ะแต่ว่าเอลตื่นมาเอลเคสอยู่ค่ะเอลรันปัดเอลันปัดลันปัดสุดก็คือไปก็้คือถ่าชวนปุ๊บพร้อมออกเลยค่ะแล้วจะใส่เสื้อผ้าสบายกว่านี้ใช่ มีเออเป็น2เรื่องค่ะเป็นหนังค่ะเรื่องผีจิกนะคะร่วมง,งานกับทางโมโนแบ็กแล้วก็ได้ร่วมง,งานกับพี่เบิ้ลปทุมราดด้วยซึ่งตัวเจนก็พุ่งเล่นเป็นผีครั้งแรกไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแต่ชื่อเรื่องเขาชื่อว่าผีจิกเอ่อก็เลยพูดเลยหลักการแล้วก็เราต้องเป็นผีแล้วแหล,ละต้องลองเนาะสักครั้งในชีวิตแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซอมไวเวอร์ค่ะเกี่ยวกับซีรีส์ซอมบี้ซึ่งผูวิ่งหนีตายแบบ สนุกสุดๆค่ะแล้วเนื้อเรื่องคือเข้มข้นมากก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปแล้วค่ะใช่บรรยากาศเป็นกองแบบคือเหมือนเล่นเกมอะค่ะเคยดูเคยหนังหนังที่เราเคยดูกันอะคะ่ะซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราดูกันอะคือมันเป็นฟิลนั้นเลยค่ะเล่นเกมอะไรอะคืออินมากเหนื่อยมากค่ะวิ่งไปวิ่งมาคือรู้สึกซูบเลยค่ะแบบหอมเลยเหงื่อออกเยอะมาก บันดีใช่ไหมคะก็ทุกคนน่ารักมากด้วยความที่เจนเคยร่วมง,งานอยู่แล้วแล้วก็รู้จักเป็นการส่วนตัวก่อนหน้าที่จะแบบมาร่วมง,งานกันใช่ไหมคะก็เอนจอยค่ะรู้สึกแบบได้ย้อนวันวานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูนิวน่ารักมากพึ่งเคยร่วมง,งานกับหนูนิวน้องแบบอ่อนโยนมากๆแบบพี่เจนนิดพูดเบาอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจน้องมาก เราเป็นมัมบิทตลอดเลยไม่ว่าจะมูยิมน้องนัทน้องใช่ค่ะน้องนูนิวก็รู้สึกว่า,าโมเมนต์ที่นา่ารักคือทุกครั้งที่แบบเข้าเข้าซีนการแสดงอะไรเงี้ยน้องก็จะแบบพี่เจนส่งให้ผมด้วยนะคือต่อให้แบบไม่ได้รับหน้าหนูอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เจนเอาอีกแบบส่งมาอีกนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่าเอ็นดูจังเลยก็คือมีอะไรก็คุยกันตลอดนะคะแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องบทกินข้าวชวนกินข้าวหรือแบบออกไป กิจกรรมข้างนอกก็คือทักหากันตลอดใช่น่ารักมากๆหนูไม่ค่อยโดนแก้งนะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นฟิลเห็นเราเป็นเจ๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยโดนแก้งใช่แต่เราก็จะไปแบบรวมตัวกับพวกแบบกลุ่มโตแล้วพวกแบบว่าพี่ซีพี่แม็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ัวห่อพวกลุงลุงนั่นแหละนะคะ เออไปจับกลุ่มคุยกันแล้วก็แกล้งแบบเด็กๆอะไรเงี้ยฟิลแบบเด็กน้อยลูกน้อยอะค่ะใช่ปิดกล้องแล้วพิ่งปิดไปไม่นานนี้เองค่ะน,น่าจะปีหน้าค่ะไม่ใช่ค่ะกลางปีหน้าไม่เกิดใช่ เรียกว่าต้องรอดูเลยค่ะเพราะว่าเป็นเข้มข้นมากๆเป็นซีรีส์ซอมบี้ที่จริงจังค่ะเอฟเฟกคือหนูเห็นตอนหน้ายังกลัวนะ<อ>กลับไปฝันอะที่สุดค่ะไม่ได้วิ่งธรรมดานะคะขึ้นลงบันไดแบบว่าหลายชั้นมากๆก็คาถ่ายหอบเลยค่ะ ด้วยการออกแรงนะคะคือก่อนหน้านี้เรามีการเวิร์กช็อปเขาก็ให้เราไปฟิตเนสฟิตฟิตฟิตเนสวอร์มร่างกายให้แบบมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะได้แข็งแรงไม่วูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลางวันก็เทคนิคของแบบนักแสดงก็จะกินพวกแบบเอ่อวิตามินเสริมค่ะใช่ที่หรือมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตลอดเวลาใช่ยาแบบยาชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำสีเหลืองๆสปอนเซอร์เข้าสุดๆแล้วสิ่งที่ต้อมันต่อไหนกันนะคะสิ่งหานี้ได้ออนแอร์แล้วค่ะ อ่านี้ได้ออนแอร์แล้วค่ะก็เหลือวันลงเสียงอีกนิดนึงค่ะวันที่15หนี้แล้วก็เดือนหน้าเอ๊เดือนหน้าหรือน่าจะเดือนหน้านี้ค่ะได้ออนแอร์แล้วค่ะเป็นผีครั้งแรกของเราเป็นผีครั้งแรกของเราค่ะเป็นผีันแวบบเป็นผีแบบเป็นอ๋อหนังเรื่องนี้เป็นแนวคอมเมดี้ค่ะใช่เป็นเรื่องตลกค่ะเป็นผีตลกไม่สวยไม่สวย,สวย <c oughs> แต่ตลกค่ะพูด <c oughs> ใต้ตาดำก็คือแบบที่สุดเลย ต่อให้เราสั่งมาค่ะคือเราก็จะมีการแยกไว้เพราะว่าคนที่บ้านเยอะแล้วมีข้างในมีอีกหลายบ้านอีกป้าน้านะย่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บ้านเรามอก,ก็เลยสั่งมาเยอะมากก็อย่างที่เห็นแบบวิธีวงส่งจริงแต่ไม่ได้แบบกินเหลืออะไรงี้นะทุกคนใช่แล้วก็มีแบบลูกน้องหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อจะไปให้ลูกน้องค่ะแต่และว,วันที่เดินมกับข้าวจบไก่มาเลคบังเคยชินแล้วสปกติเ,<ร>เลยค่ะสฉลิมถึู ติอะไรอย่างเงี้ยแต่คือของเราจะทรมานเพราะว่าด้วยแบบหน้าที่การงานของเราต้องไวหุ่นตลอดเวลาทุกครั้งที่ลงมาก็จะผอมได้ยังไงอ่ะออเห็นข้าวที่บ้านเนาะอยากกินค่ะจะรู้ใช่ไหมว่าทุกคนอยากไร่วมงต้วอชอบค่ะเห็นรับคอมเมนต์แล้วล <c oughs> องจาดการเว็นเม็ดพลาสติกเป็นใครก็ได้เลยได้ได้นะคะได้นะคะเดี๋ยวจลับดูลองแบบเปิดตาจีคนแต่งแค่นี้ ใช่ค่ะเอลูกคุณใช่ค่ะจัดเต็มอย่างนี้อยู่แล้วค่ะจะะมีอไรไม่มีแล้วค่ะอันนี้น่าจะรู้สึกว่าก็ทําเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะแล้วถ้าถ้าผมรู้แบบเป็นครัวที่มีงานแบบไม่ปกติมันจะไปได้ถึงขั้นไหนไม่ไม่ปกติอันนี้ปกอ๋อถ้ามีงานเหรอคะคือมีเต็นเตยยกเต็นเตากูแบบว่ากลางแจ้งที่บ้านก็จะมีบริเวณใช่ไหมคะก็มีเต็นแอร์แล้วก็เอาพวกอาหารร้านดัง แล้วที่มาตั้งซุ้มค่ะแล้วก็แบบกินเหมือนเวลาจัดงานอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อีเวนต์นึงอีเวนต์ก็อะไรอย่างนี้เรียกอีเวนต์ไหมคะจริงจริงคิวนานเลยค่ะแล้วก็ฝากฝากผลงานแล้วกันถ้าก็ฝากติดตามผลงานจะด้วยนะคะทุกคนยังมีสองเรื่องนะคะผีสิงแล้วก็ซอมไวเวอร์ค่ะ